สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ ในคาบนี้นะคะก็คือวิชาการป้องกันการทุจริตกับคุณครูฟ้านะคะสำหรับเนื้อหาในคาบนี้ที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก็คือเรื่องสิทธินะคะที่พวกเราสามารถได้รับในชุมชนของเรานะคะ โดยในหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือการประชาสัมพันธ์นะคะในชุมชน แล้วก็ไฟสาธารณะในชุมชนนั่นเองค่ะ สำหรับสิทธิที่ว่านะคะ สิทธิก็หมายถึงการที่นักเรียนนะคะสามารถที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกประโยชน์ต่างๆนะคะ จากหน่วยงานจากรัฐบาลนะคะ จากบุคคลต่างๆที่จะสามารถทำให้ชุมชนหมู่บ้านนะคะ ประชาชนทุกๆคนได้รับการอำนวยความสะดวกประโยชน์นั้นๆอย่างเท่าเทียมกันทุกๆคนนะคะ ซึ่งประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงก็คือการประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนะคะ ซึ่งคืออะไร การประชาสัมพันธ์นะคะก็คือการสื่อสาร การแสดงความคิดเห็นของทุกๆคน การแจ้งข่าวสารนะคะ อ่า แจ้งข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นความจริงเนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จากใครก็คือเป็นคนในชุมชนนะคะ ที่เป็นการเผยแพร่ข้อมูลหรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนของเรานะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อแจ้งให้ทุกๆคนนะคะสามารถทราบเนาะ หาให้ทุกคนสามารถทราบข้อมูลเหล่านั้นได้ร่วมกันนะคะ ซึ่งบางข้อมูลก็อาจจะนำไปถึงการปฏิบัติร่วมกันนั่นเอง อ่า นักเรียนคงจะพอได้เคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินใช่ไหมคะ ในชุมชนในหมู่บ้านของเรา ในหลายๆหมู่บ้านในหลายๆชุมชนเนาะ อาจจะมีการ อ่า ให้ลูกบ้านหรือว่าประชาชนในชุมชนนั้นๆนะคะ มารวมตัวกัน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าบุคคลอื่นๆนะคะ เข้ามาแจ้งข่าวสารข้อมูลเพื่อให้ทุกคนรับรู้รับทราบข้อมูลนั้นร่วมกัน อ่า โดยการแจ้งข่าวสารนั้นอาจจะมาเป็นการนัดพบพูดคุยใช่ไหมคะ หรือว่าการประกาศตามเสียงตามสายใช่ไหม อ่า บน อ่า ในหมู่บ้านของเรา หรือว่าอาจจะเป็นรถใช่ไหมคะ ที่ขับไปบนถนนในหมู่บ้าน แล้วก็ประกาศเพื่อแจ้งเรื่องราวเหล่านั้น อาจจะเป็นในลักษณะของใบปลิวประกาศนะคะ ในหนังสือพิมพ์ของชุมชน อ่า การประกาศเสียงตามสาย การแจ้งที่จะสามารถทำให้ทุกคนรับรู้รับทราบข้อมูลนั้นได้ร่วมกัน อ่า หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของ สถานการณ์ต่างๆใช่ไหมคะที่ผู้นำชุมชนของเราต้องการให้เรามารวมตัวกันเพื่อแจ้งให้ทราบในการอ่าทำสิ่งต่างๆอย่างเช่นอ่าในวันพรุ่งนี้ชุมชนของเราจะมีการ ร่วมกันทำความสะอาดชุมชนครั้งใหญ่อะให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อร่วมกันทำความสะอาดนั้นหรือว่าในวันอ่าในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าจะมีการ อ่าเข้าร่วมประเพณีอะไรต่างๆที่สำคัญก็คือเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนให้คนในชุมชนนั้นๆมาร่วมกิจกรรมกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในสถานการณ์ต่างๆที่จำเป็นอย่างเช่นในสถานการณ์ปัจจุบันของเราเนาะที่มีการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะก็จะมีอ่าพยาบาลคุณหมออ่าแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เขามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการกระจายข้อมูลเพื่อให้ประชาชนรับรู้รับทราบเกี่ยวกับการป้องกันตัวเกี่ยวกับการป้องกันเชื้อโรคจากอ่าโรคโควิด การปฏิบัติตนหลังจากได้รับเชื้ออะไรอย่างประเภทนี้นะคะก็คือเป็นการแจ้งข่าวหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในชุมชนรับทราบร่วมกันนั่นเอง อ่าอันนี้ก็ภาพนี้ก็คือลักษณะเดียวกันนะคะก็คือเป็นการ อาจจะมีลักษณะของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆเข้ามาให้ความรู้ให้ข้อมูลกับประชาชนในชุมชนเนาะเพื่อให้ทุกคนรับรู้รับทราบร่วมกันแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติจริงได้นะคะอ่านอกจากนั้นสิทธิประโยชน์ที่เราสามารถจะได้รับ ประโยชน์หรือว่าการอำนวยความสะดวกนั้นๆอีกอย่างนะที่ครูอยากให้นักเรียน ทราบว่าเราสมควรจะได้รับซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกๆคนในประเทศไทยของเราเลยนะคะก็คือไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านเรือนตั้งอยู่อำเภอใดตำบลใดจังหวัดใดในประเทศนี้ทุกๆคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการบริการไฟฟ้าอ่าซึ่งเป็นเขาเรียกว่าไฟสาธารณะเนี่ยแหละเนาะ ซึ่งไฟฟ้ามีประโยชน์อย่างไรคะนักเรียนก็คงจะทราบถึงประโยชน์ของการมีไฟฟ้าใช่ไหมก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้แสงสว่างในการที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะซึ่งนอกจากไฟฟ้าในบ้านเรือนของเราที่เราจะต้องอ่ามีใช้แล้วเนาะก็จะเป็นไฟฟ้าที่ไหนเอ่ย ตามท้องถนนใช่ไหมคะถนนไม่ว่าจะเป็นถนนในชุมชนหรือว่าถนนในประเทศของเราเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางใช่ไหมคะเป็น ตามท้องถนนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคนทั้งสัตว์เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีแสงสว่างตามท้องถนนข้างทาง เป็นยังไงคะ เราก็จะมองไม่เห็นเลยใช่ไหม แล้วเราก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตได้โดยปราศจากแสงสว่างในยามค่ำคืนหรือว่าในตอนกลางวันในบางสถานการณ์ใช่ไหม อ่า อ่ะเห็นไหม ในลักษณะของชุมชนของเราในภาพตัวอย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะมีสถานที่อะไรต่างๆที่มันจำเป็นจะต้องมีการได้ใช้ไฟนอกจากจะอยู่ในอาคารเหล่านี้แล้ว บนท้องถนนก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีไฟฟ้าเช่นเดียวกัน อ่า นักเรียนคงจะพอสังเกตเนาะว่า อย่างเช่นในจังหวัดระยองของเรานี่แหละก็จะเห็นชัดเจนมากๆใช่ไหมคะว่าเรามีโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมที่ อ่า ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของเราหลายๆคนอาจจะได้ประกอบอาชีพทำงานอยู่ในโรงงานนี้ หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำงานก็ได้ แต่ว่า เราคงจะสังเกตเห็นเนาะว่าตามโรงงานหรือแม้กระทั่งตามท้องถนน ก็จะมีลักษณะของเสาไฟเสาสัญญาณแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า ปรากฏให้เราเห็นเพื่ออะไรก็เพื่อกระจายไฟฟ้าสู่ประชาชนทุกๆคนนั่นเอง นอกจากที่จะเป็นเสาใหญ่ขนาดนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คือเป็นแผงซึ่งใช้เขาเรียกว่าพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ อ่า เป็นแผงที่ว่า อ่า จัดตั้งไว้เสร็จแล้วพอสะท้อนกับแสงอาทิตย์มันก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาให้เราได้ใช้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นในลักษณะของบางพื้นที่ที่เขาสามารถนำไปติดตั้งแล้วก็ใช้ได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันมันก็อาจจะยังไม่ได้แพร่หลายหรือว่าถูกนำมาใช้ในบ้านเรือนทุกครัวเรือนของประเทศไทยอะไรเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นในลักษณะของบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ แต่ที่เราจะเห็นเห็นกันอยู่ก็คือจะเป็นลักษณะของ อ่า อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือการส่งกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยของเรา ก็จะมีหน่วยงานใหญ่เลยก็คือ อ่า กรมการไฟฟ้าของประเทศไทยนะคะ หรือว่ากฟ อ่า กฟผ. อ่า มีเสาสัญญาณ แล้วก็กระจายมาตามเสาไฟ อ่า ที่มันเป็นขนาด เล็กลงมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็กระจายมาสู่บ้านเรือนของประชาชนของเรา ซึ่งถูกนำไปใช้อำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆด้วยในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ อ่า อย่างนี้ก็คือเป็นตามรูปเลยนะคะ ก็คือจะต้องมีเจ้าหน้าที่เนาะที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าโดยเฉพาะนะคะ เป็นผู้ที่ดำเนินการหรือว่าดูแลซ่อมแซมต่างๆ เพราะว่าถ้าประชาชนทุกๆคน อ่าไปซ่อมไฟฟ้าเองอะไรแบบนี้นะคะ ก็เกิดอาจจะเกิดอันตรายเนาะแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ดังนั้นก็จะต้องมีผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะคะอาอย่างเช่นใช่ไหมนักเรียนก็คงจะพอสังเกตเห็นนะคะ ตามท้องถนนในชุมชนในสังคมของเรา ที่จะต้องมีการใช้ไฟฟ้าหรือว่าไฟสาธารณะนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนทุกคนจะต้องได้รับจากหน่วยงาน จากภาครัฐ รัฐบาลนะคะ ที่เขาจะต้องมีการจัดหาจัดสรรให้เราเนาะแลกกับภาษีที่เราจ่ายไปในด้านต่างๆนะคะอ่าอย่างเช่นในภาพนี้ใช่ไหมก็จะเป็นเสาไฟนะคะ ซึ่งเสาไฟเหล่านี้ก็คือจะถูกต่อกระแสไฟฟ้าเชื่อมโยงไปสู่บ้านทุกๆหลังนั่นเองอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็คือในชุมชนนะไหมคะก็คือจะมีการให้ส่งสัญญาณกระแสไฟฟ้าส่งต่อให้กับบ้านเรือนทุกๆหลังได้มีไฟแล้วก็ อ่าไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงกันนะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์นะคะที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่ทุกๆคนจำเป็นจะต้องได้รับรู้ข่าวสารในบ้านเมืองของเราที่เป็นปัจจุบัน นอกจากปัจจุบันแล้วจะต้องเป็นความจริง ไม่ใช่เป็นข้อโกหกหลอกลวงนะคะ แล้วมาโกหกเราให้ข้อมูลที่ผิดต่อเรานะคะ ถือว่าเป็นความผิด เราประชาชนทุกคนนะคะ มีความจำเป็น แล้วก็สามารถต้องสามารถที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นความจริงเท่านั้นนะคะ กระจายเผยแพร่ต่อกันได้อ่านอกจากนั้นก็คือเกี่ยวกับการให้บริการไฟฟ้าสาธารณะนั่นเอง ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะคะอาโอเคสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับอ่าคาบนี้ก็คุณครูก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ